บรรยากาศยามแลงครับ FC ลุงพลก็ยังคงตามมาเหมือนเดิม มาจากที่ไหนครับนี่ครับ มาจากอุบลบ่ครับ มาเตาง่อยแล้วก็มานี่ต่อเนาะ
อ๋อไปเป็นแฟนคลับ้ของลุงพลอยู่ค่ะ
โอ เป็นแฟนครับลุงพลเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่นี่ครับเพิ่นไปงานศพ
บอกค่ะ
เพิ่นไปงานศพครับเดี๋ยวก็คงสิมา
โอ้ยออกข้าวให้หนูในเด้อ เพราะว่าหนูอยู่อุบล
โอ้ไปเข้าไปข้างในก่อน
ค่ะ โรงพยาบาล50 พรรษาแฟนครับ
โอ้แฟนครับลุงพล
ดูข่าวทุกวันค่ะ
ดูข่าวทุกวันเนาะ
จะ
โอ้สุดยอด
ติดตามลุงพลทุกวัน
มาจากคนนี่มาจากคนทริปนี่
มากัน6-7 คนค่ะ
โอ้บอกครับ
ค่ะ
โอ้ FC มาจากอุบลน้ำกันเนาะ
จ้าจ้า
อันนี้มาจากราชรวยค่ะ
น่าจะด้วย
จ้า
อ๋อ
อำเภอลี
ใกล้อำเภอเลดบ่
จ้า
เลดอุลมบ่ครับ
ค่ะ
โอ้ นี่แหละครับ FC มาจากทางอุบลราชธานี
อ๋อ จ้า จากอุบลค่ะ
มาจากอุบลนะครับ
มาจากราชรวยไกลค่ะ
โอ้ลุงพลมาอยู่กับทายหูปกับ
จ้าเนาะค่ะเนาะ
ป้ายเพิ่นสะก้อนครับเดี๋ยวเพิ่นกับแม่ครับ
ถ่าย
ครับ
ถ่ายกับ่
ถายกับป้ายรูปป้ายบ้านลุงพลเนาะครับแฟนคลับมาให้กำลังใจกันนะครับ
กำลังใจนะคะ
เนาะนี่เลยครับ
มามามา
โอ้มาหลายแต่ครับ
เต็นมามามาลูกมา
มา
เร็วเข้ามาลูก
โอ้
มารถเยอะนั่น
ยเข้ามารถเด้อ
เข้ามา
อันนี้ครับป้าจำลองอันนี้ป้าจำลอง
อ๋อคุณป้าจำลองสวัสดี
จำลองให้ฟัง นี่ป้าจำลองของแท้โอ้ ป้าจำลองของแท้พี่น้องเอ้ย
ค่ะ อ๋อจ้า
เฝ้าเฮือนให้เขาเนาะวันนี้เนาะ
จ้า
โอ้ยเนาะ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 
ค่ะให้คุณลุงพลค่ะ
FC ลุงพลเนาะ FC บ้านลุงพล
จ้า
อย่าลืมติดตามช่องเขียนว่าโตโต้สโนแย้มเด้อ
โอเคค่ะ
โตโต้สโนแย้มสั้นก็เขียนว่าชุมชนขวาวศินรินอันนั้นเพิ่นชุมชนขวาวศินรินเพิ่นบินอยู่
อ๋อ
ผมช่องโตโต้สโนแย้ม
จ้าจ้าโอเค
นี่ แหละครับ FC มาจากอุบลนะครับ
ถ่ายนะคะมาจากอุบลค่ะ
ครับ เดี๋ยวเลยได้เลยโอ้ย
อุบลครับมาจากอุบลแฟนคลับ
จะมาจากแฟนคลับเหรอครับ
แฟนคลับเพื่อนครับเบิ่งข่าวซุมื้อ
ให้ บอกให้กำลังใจเพื่อนแน่ว่า
ให้กำลังใจ
เป็นบอกส่งผ่านกำลังใจเพื่อนนะครับ
ส่งผ่านกำลังใจลุงพล
อ๋อ สิ่งที่เฮาเฮ็ดดีเฮาก็ต้องได้ดี
ทำดีได้ดี
ทำดีได้ดี
ครับ
คนที่คิดผิดก็คือเขาผิดหลงผิดตลอดไปคือลุงพลนี่แฟนคลับตลอด
ครับ โอ้ได้การค่ะ
<laughs>
ฝากแน่ครับฝากแน่ฝากแน่
อ๋อ
ฝากบอกให้กำลังใจนะครับเอา
จ้าขอให้พ้นสิ่งที่บ่ดี ไปด้วยดีค่ะ
ครับ
สู้ๆจ้าลุงพลสู้
สู้
สู้ๆเนาะ
ค่ะ
โอ้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยลุงพลสู้ๆเอ้าบอกลุงพลเนี่ย
บอกลุงพลเนี่ย
สู้
บอกลุงพลป้าแตน
ลุงพลสู้ๆค่ะ
โอ้ลุงพลสู้ๆมาจากอุบลสิทาบ่นี่สิทาบ่
อ๋อ
จับมา
บ่ได้ถ่าดอกค่ะ
บ่ถ่าเนาะสิกลับอุบลเลยเนาะ
จ้าเพราะว่าอุบลไกลอยู่ค่ะ
นี่ครับลุงแฟนคลับลุงพลป้าแตนมาจากอุบล
จ้า ลุงพลนะคะ
นะครับโอ
ให้ลุงพล้โชคดีนะคะ
ได้การนะ ขอให้ลุงพลโชคดีเนาะ
จ้า
สุดยอดสุดยอดลุงพลป้าแตนสู้ๆ เอ้าเอ้าเอ้าบอกมาเลยบอกมาเลยผ่านมาเลย
ใจให้ได้อลุงพล
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้เด้อลุงพลเด้อ
สู้ๆจ้า
สู้ๆจ้าพะนะโอ้สุดยอดแต่แฟนคลับมาจากทางอุบลเอ้าฝากให้กำลังใจเพิ่นนะ
ฝากเลยค่ะ
สู้ๆเนาะ โอ้เนาะอันนี้มาจากทางไหนกลับแล้วบ่ครับนี่
พี่เขาบอกยอม
กลับเราบอกกลับเราบอก
เป็นยังขึ้นมาสนใจค่อยเนี่ย
มาแต่ใส่นี่
มาจากบ้านเซียง
บ้านเสียงอยู่ใส่เนาะ
บ้านเซียงพิพิธภัณฑ์แห่งชาติบ้านเชียงค่ะ
บ้านเสียงบุนะ
ค่ะ อุดร
อุดร
มากกอกแล้วก็เลยไปเต่างอยนะคะ แล้วก็โน่นแล้วค่ะทะลุบ้านเชียงนะคะ
อ๋อ โอ้ยบ่
จ้า
ฝากให้กำลังใจลุงพลเนี่ย
ก็ให้แกสู้ๆนะคะ
ป้าแตน ครับ
ทุกสถานการณ์นะคะณตอนนี้ค่ะ
ครับ ติดตามช่องข่อยนะเด้อ
ช่องไหนคะ
โตโต้สโนแย้ม
โอเคค่ะ เข้าไปใน
<laughs> YouTube ครับ YouTube โตโต้สโนแย้ม
YouTube นะคะ โตโต้นะคะ โอเคค่ะ
ศูนย์แย้มนะแม่
โอเคค่ะ
โอเคโอเคครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะ ค่ะ
โอ้บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับนี่นะครับแฟนคลับจาก อุดรธานีก็มีคำป่านนี่ก็ยังมีมาได้พี่น้องโอ้ทะเบียนเลข68เด้อมื้อนี้เด้อ68 68 9368โบกมือให้โดรนคอยแน่เนี่ยโบกมือให้เครื่องบินนะ โบกมือให้เครื่องบินนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยรถมาแห้งรถมาแห้ง นี่นะครับบรรยากาศของหน้าบ้านลุงพลใกล้สิค่ำแล้วเด้นี่พี่น้อง
แม่นไก่สีคำแล้วได้ดิ
ก็ยังมี พี่น้องเดินทางมา น่าสู้นะคะสู้ๆพอนะ นี่
โอ้นี่บ่โอ้ยหนูละแน่มาอยู่พุ่น
โอ้ โบกมือให้แน่ พ่วนพ่วนพ่วน พี่น้องเอ้ย
มาจะเตาง่อยก็เลยแม่ลุงพลให้กำลังใจเพิ่นหลายๆบ่ได้ไปศรัทธาเพิ่นอยากเห็นพี่น้องอยากเห็น
บ่ ได้ตัวใดมือนี่ อ๋อนึกว่าได้ตัวดีตัวใดเนาะสะดอก
ย่างเด้อครับที่ซื้อบ้านลุงพลนี่นะนี่
79
แม่นี่เนี่ยที่ซื้อตัวนี้ได้นี่
โอ้พี่น้อง
ที่ซื้อตัวนี้ได้ดิ
79 นี่ว่าพี่น้อง
ดีละที่ซื้อตัวนี้ละ
โอ้ย โอ้ยข่อยก็ลืมเห็นโอ้ เด็ดต้านี่เด็ดต้านี่79
ถ่ายยายมันไหวเด้อค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด มาถ่ายรูปได้เลยครับได้เลยครับ
ขอถ่ายรูปค่ะ ด้วยค่ะ
แฟนคลับแฟนคลับขอถ่ายรูปกับข่อย
แฟนคลับค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้สุดยอดจ้ะสุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ออกโทรทัศน์เลยนะเย็นนี้
ว่าสิไปออกพัดลมก็ตู้เย็นสักวันย่ายเอ้ย <laughs> ครับผมนี่แหละครับบรรยากาศเอาขอบคุณทุกท่านที่เกียรติมาจากไสครับนี่
มาจากคำสะอีค่ะ
คำชะอีบ่ครับลุงพลเพิ่นไปงานศพ
แมนบอกค่ะ
ฝากให้กำลังใจผ่านทางออนไลน์ก็ได้
แมนบอกค่ะเดี๋ยวรอสามีก่อนค่ะ
<laughs> มีแต่ ป้าจำรองเหรอเพิ่นอยู่เฝ้าเฮือนถ่า ครับ เพิ่นไปงานศพตาแม่นบ่ป้าจำลองครับ เอาเพิ่นบ่อยู่กับฝากกำลังใจผ่านทาง โซเชียล
ไปงานศพนี่บอกค่ะ
นะครับ นาสิงานศพบ้านบางนาวบ่ใกล้ๆนี่บ่จังได
บอค่ะพูดนั่นบ้านเมีย
บ่เอาฝากกับให้กำลังใจเพิ่นครับเพิ่นบ่อยู่
ฝากให้กำลังใจนะ
ครับ
ครับโอ้ยลุงพลบ่อยู่เนาะผมมาเยี่ยมลุงพลนี่
ครับ
ไอ้
กำลังใจฮะ
ให้มาให้กำลังใจลุงพลเด้อ
ครับ
แล้วบางที่วันที่หนึ่งก็คือสิไปเบิ่งอยู่ดอกที่เราบ้านใกล้กันอยู่
โอ้ไปเบิ่งอยู่ไสก่อนครับ
<laughs> ไปเบิ่งเตาง้อยพุ่นละ
เตาง่อยเนาะ
ครับ
โอ้
ลุงพลเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้เจริญก้าวหน้าในชีวิตการงานทุกประการเด้อลุงพลเด้อ
ครับ โอ้แฟนครับอวยพรให้เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดครับ
ครับผมก็พูดแล้วมาแต่บ้านแกงนาง
มาแต่บ้านแกงนางคุณบอกครับโอ้มาแกงนางเนาะโอ
ครับ ครับ สอ้ทอสำลีสิมสินเด้อบอกคนได้เด้อ
ครับ
ตำบลกกตูมนี่ละเทศบาล
สอทอดยังครับ
สทสำลีสิมสิน
ครับ
อยู่เทศบาลตำบลกกตูมละ
โอ้เทศบาลตำบลกกตูมเนาะครับคือเดียวคือเดียวสักครับคือเดียวคือเดียว
ครับผม เดี๋ ยวนี้ละ
ค่อยกันอยู่เขาวงคือเดียว
<laughs> แน่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณละโอ้
โอ้ยนี่ครับ โอ้ยแฟนคลับลุงพลกระตาง ถ่ายกับลีกพี่น้องเอ้ย79นี่ละ79นี่ละคอยพะนะ
เก่าแล้ว
โอ้ยเนาะ79 79 79พี่น้อง
มาไกลนะอุบลราชธานี
คุณอาอุบลราชธานีเนาะครับ
โรงพยาบาล50 พรรษา
โอ้โรงพยาบาลหาชีพรรษานะครับอุบล
อันนี้น่าจะรวยนะคะ
น่าจะด้วยกับมี่
น่าจะรวยนะคะ
ครับ มาไกลหลายหม่องขนาดลุงพลมาอยู่กันยังเฝ้าเนาะ มีแต่จักรยานเฝ้าเฮี้ยนให้เนาะ โอ้จักรยานเฝ้าบ้านให้ แฟนคลับก็ยัง ถ่ารอให้กำลังใจอยู่
มีแต่ความสุขนะคะ
อะไรยังก่อนครับ
ขอให้ลุงพลมีแต่ความสุขนะคะความสุขกับป้าแตนด้วยค่ะ
ครับผม ครับผม
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับกลับแล้วเนาะโอ้เดินทางปลอดภัยครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปแล้วครับเดินทางกลับแล้วพี่น้อง หูยสุดยอดเลย FC ลุงพลป้าแตนครับพี่น้องเอ้ย <laughs> หูยสุดยอดสุดยอด นี่แหละครับเป็นการแสดงความเป็นห่วงเป็นใยเนาะครับครับพี่น้อง จากทางอุบลเดินทางมาเมื่อนี้ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับอ้าวสวัสดีครับ